น
บ่าวบ้านนา
บ่าวบ้านนาอาจารย์คำใส
แม่น
ใจดีนักแน่นา
ขอบคุณเจ้า
เข้ามารับชมนะครับ ขณะนี้คุณทันชนกศรีสังนะครับ ทางโค้งหักศอก บ่าวบ้านนา เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่มาถึงแม่ฮ่องสอนเนี่ยต้องผ่าน เส้นทาง
มันยังบอกอุ้ม อือ
หน้าด้าน
เอ๊ะ
ถามยืมเหี่ยกาน้ำมันว่ะ
แปดร้อยโค้ง รวมๆแล้ว สองพัน กว่าโค้งนะครับสุดยอด ท่านไหนที่ เขาเรียกว่าชอบแพ้นะครับ อันนี้ภาคสดๆนะครับ ไม่มี ไม่มีอะไรนะไม่มีตัว สำรองในการนี้เป็นภูเขาสังเกตไหมกำลังจะเกิด เป็นทะเลหมอกนะครับ สบายดีสวัสดีนะครับคุณตีบคำคงดีจากประเทศสหรัฐนะครับแล้วก็ มาจากจีนส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าศรัทธาชาวจีนส่วนหนึ่งจะเป็น พุทธนะครับทีนี้ต้องมาด้วยศรัทธานะครับ นอกจากแรงกายแรงทรัพย์แล้วก็ศรัทธาเพราะว่าตรงนี้เป็นภูเขา นะครับ กว่าจะมาถึงอำเภอแม่เสรียงนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ผ่านภูเขาหลายลูกอยู่นะครับ อ่าเป็นน้ำบาดาลไม่ไม่ใช่นะครับเป็นน้ำที่ อ่า มันออกมาจากภูเขานะครับนะ
สะภะคะวะโตจะขอตั้งนะโมพุทโธเป็น ขอไว้สาครูบาพ่อเจ้าว่าพร้อมเตียทุกเจ้ากูโต
ภาคนะครับปกติ บ่าวบ้านนา ไหลมาระยะหนึ่งแต่ไม่ได้ภาคนะครับเพราะว่าตอนนั้นครูบาอาจารย์กำลัง สาธุนะครับทะเลหมอกสวยไหมครับ สวยนะครับอันนี้ซูมได้ประมาณนี้นะครับ คุณพันธนกศรีสังว่าสวยมากนะครับเป็นทะเลสาบนะครับเป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับสดๆร้อนๆเย็นๆเลยนะครับ
ไปไหนไปทั่ว ถามผู้พานได้แหละไปถึงจีนถึงไหนนะ มันติดกันงอมแงมแงมก็ไม่เป็นไร สายก็เผาผมแล้วหายได้
เปิดยังมาครั้ง
เจ้า
เตรียมรับปอนเนอร์สถาเฮา
ไฟเริ่มอ่อน ไฟเริ่มอ่อนแล้ว อ่านิมนต์นิมนต์นิมนต์ทุกคน อะไรอย่าน้ำนะยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ
ไม่มีไฟฟ้านะครับ ภูเขาล้อมรอบนะครับแต่ว่ามันมีต้นไม้เยอะบังนะครับ แล้วก็ภูสวยงามมากนะครับสวยงามสวยงาม แต่ไม่รู้ว่าปรับภาพแบบไหนนะโหมดปรับภาพ แต่จะแบบนี้ปรับ
เจ้านี้ละทำบุญตักบาตรเขาเป็นจิตใจสะอาด
บนภูเขาแบบนั้นนะครับ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย โค้งนะครับลองนึกดูว่า หนึ่งพันแปดร้อย โค้งมันเยอะไหมแล้วก็เป็นโค้งหักศอกด้วยครับเมื่อวานนี้ก็ทำบุญทั้งวันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นะภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่าเขาแล้ววันวันวันนี้หาแก้วหมีเมื่อเช้าอ่ะเขาแล้วกับมีเยอะแยะไปไหนหมด
เจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับมีชาวเขาชาวดอยชาวบ้าน มาร่วมทำบุญใส่บาตร
ขอบคุณ ขอบคุณรางวั
ขอบคุณครับแม่เลี้ยง
ล ที่ค่ะเป็นบา
ขอบคุณอีกครั้งแม่เลี้ยงจากทุ่งเสลี่ยม เปิ้นได้มีน้ำใจ
ไม่มีไฟฟ้านะครับ ภูเขาล้อมรอบนะครับแต่ว่ามันมีต้นไม้เยอะบังนะครับ แล้วก็
ฐานแล้วกี่วันเนี่ยสิบห้าวัน สิบสองวัน ออกมากับมาเลยไม่ได้นอนสองคืนสามคืน
แต่รู้ว่าน้ำมูกไหลนะครับ <laughs> นะชาวเขาชาวดอยเขามาทำบุญนะครับ
อ้าว อ๋อผมอาจารย์วันนี้ไม่ได้เดิน ครูป่ะพระครูพระครูวันนี้ไม่เดิน วันนี้ยืนแล้ววันนี้
แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชม รถต้องรถประมาณนี้นะครับขึ้นมาเป็นโฟร์วิวนะครับต้อง
อยู่ข้างล่าง อันนั้นนะครับป่วยออดออดออดแอดตั้งแต่คบกันสามสี่สิบปีต้องเฟือต้องหามไปก่อนอ่ะเดี๋ยวนี้ยังเดินได้นะ บอกอย่าเพิ่งตายนะ
ลงอมก่อยน้อยงาม
เอาละอย่าน้ำนะยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติไฟเริ่มอ่อน ไฟเริ่มอ่อนแล้ว อ่านิมนต์นิมนต์นิมนต์ทุกคน
เสียงบ่าวบ้านนาชัดเจนไหมครับ ท่านผู้ชมอยู่ทั้ง ประเทศไทยนะครับขณะนี้มีหลายประเทศครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับถือว่าไลฟ์สดนะครับเนี่ย แล้วก็น้องอุดมจันทร์สมุทรจากแขวงจำปาสักประเทศลาว
พร้อมกับสถามากันเป็นหมู่
เฮาทำบุญจะได้รับผลบุญจะได้เมืองเครื่องมูลขึ้น
ครับ เอ่อคุณทันชนกถามว่ากี่องศา เอ่อไม่มั่นใจนะครับ <laughs> ผมไม่ เป็นผู้ออกกำลัง แรงนะครับส่วนแรงซับก็มาจากพี่น้องจากภาคใต้ภาค เหนือภาคอีสานภาคกลางประเทศไทย
พร้อมกับสถามา เป็นหมู่
เฮาทำบุญจะได้รับผลบุญจะได้เมืองเครื่องมูลขึ้นแองโอ เว่นดีตึงแต่ และงานเล่น เสี่ยวกันแผ่มมากำ
เดี๋ยวทางนี้หลบนิดนึงอ่ะ อ่าบนหลบกล้องไว้ให้เห็นหน่อยอ่าโอเคสวยอ่าท่านพระครูท่านพระครูท่านพระครูโอเค อ่าท่าน
อ่า
ถ้าไม่ลุยนี่ขึ้นมาไม่ได้นะครับเพราะว่าเส้นทาง คดโค้งนะครับอันนี้จะพาชมธรรมชาตินะครับ
วิวาจันตุสาปโรโค วินาสตุมาเดี๋ยวจะจัดอาหาร ฉันข้างในศาลา แก่ แก่แล้วเริ่มไม่หรอกำลัง
นี้ มีการไลฟ์สดจากบ่าวบ้านนาพาชม พระธาตุเจดีย์ที่
สุขในจากนาสุขในโลกลาววัฏสงสาร พระคุณพระเจ้าตากมา
ว่าสาธุสาธุนะครับ บ่าวบ้านนาพาชมนะครับมาถึงที่นี่ตั้งแต่ประมาณหกโมงกว่าแล้วเดินทาง จากอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เห็นไหมมีเป็นภูเขาล้อมรอบนะครับสังเกตดีๆ
การในงานลายชื่อลายนามฟ้าแหมลายทาง
มาเลือนหลวงพ่อจิตใจก็ดีจากเพชรบุรี
ไฟเริ่มอ่อน <laughs> ไฟเริ่มอ่อนแล้ว อ่านิมนต์นิมนต์นิมนต์ทุกคน
การเดินทางก็จะต้อง ลำบากหน่อยนะครับต้องเตรียมถุงพลาสติกหรือว่าถุงต่างๆนะครับเพื่อจะ บรรจุ <laughs> สิ่งต่างเสียงบ่าวบ้านนาชัดเจนไหมครับ ท่านผู้ชมอยู่ทั้ง ประเทศไทยนะครับขณะนี้มีหลายประเทศ
ไปไหนไปทั่ว ถามผู้พันได้แหละไปถึงจีนถึงไหนนะ ติดกันงอมแงมแงมไม่เป็นไร สายกระเป๋าบอกแล้วหายได้
เป็นหญิงเล็กวันสิบเจ็ดชั่วโมงขับรถขึ้นบนลายโค้งลาย
เก่งขนาด
เป็นหญิงเล็กวันสิบเจ็ดชั่วโมงขับรถขึ้นบนลายโค้งลาย
เก่งขนาด
ขึ้นต้นปีใหม่หกเจ็ดวันงามคิดใจเบิกบานสถานน้องปี
ครอบครัวตั้ง
ปีนี้รวมถึงแม่ชีเน้นน้อยเน้นใหญ่
มาด้วยน้ำใส สาธุอนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาจากสุโข
อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เห็นไหมมีเป็นภูเขาล้อมรอบนะครับสังเกตดีๆ
ใจของเฮาก็จะใหญ่ เมื่อได้เจดีย์พระธาตุ
ไปไหนไปทั่ว ถามผู้พันได้แหละไปถึงจีนถึงไหนนะ มันติดกันงอมแงมแงมไม่เป็นไร สายกระเป๋าบอกนะหายได้
ไป ดังอันช่วยก้า น้ำมันเรวัดเป็นวันได้ มาตามจิต
ถ้าอากาศเย็นมากๆน้ำมูกมันจะไหล